สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกคนนะครับ เรากลับมาพบเจอกันอีกครั้งกับรูปแบบของการเรียนการสอนออนไลน์ในรายวิชาดนตรีนะครับ วันนี้ครูต้อมมาพร้อมกับเนื้อหาอะไร นักเรียนรอติดตามชมนะครับ ชั่วโมงนี้นะครับเราขึ้นหน่วยการเรียนรู้ใหม่แล้วนะครับ เราอยู่กันที่หน่วยการเรียนรู้ที่สามเรื่องเครื่องหมายและสัญลักษณ์ทางดนตรีตัวชี้วัดอ่านเขียนโน้ตดนตรีไทยและสากล ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนกันนะครับ ครูต้อมมีคำถามมาถามนักเรียนนะครับ จากภาพตัวโน้ตแต่ละตัวนะครับ นักเรียนคิดว่าตัวโน้ตแต่ละตัวมีลักษณะคล้ายกับอะไรครับ มีคำตอบอยู่ในใจไหมครับ นักเรียนดูโน้ตตัวกลมนะครับ โน้ตตัวกลมมีลักษณะคล้ายกับซาลาเปาไหมครับ โน้ตตัวขาวมีลักษณะคล้ายกับไม้กอล์ฟไหมครับ ตัวดำก็เหมือนกันใช่ไหมครับ ส่วนโน้ตเขบ็ตหนึ่งชั้น เหมือนตะขอเบ็ดไหมครับ หรือเหมือนถั่วงอกครับ นักเรียนครับ เรื่องของเครื่องหมายและสัญลักษณ์ทางดนตรีสากลที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะครับ หัวข้อที่หนึ่งก็คือเรื่องของโน้ตดนตรีสากล ซึ่งการเขียนโน้ตดนตรีนั้นจำเป็นต้องมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของเครื่องหมายและสัญลักษณ์ดังนี้ หนึ่ง ตัวโน้ตดนตรี ตัวโน้ตคือเครื่องหมายที่ใช้สำหรับบันทึกบอกระดับเสียงดนตรี และความสั้นยาวของเสียงในบทเพลง มีอัตราจังหวะแตกต่างกันดังนี้ หนึ่ง โน้ตตัวกลม โน้ตตัวกลมมีอัตราจังหวะยาวเท่ากับสี่จังหวะ เป็นตัวกำหนดให้ลากเสียงยาวเท่ากับการที่เรานับหนึ่งถึงสี่แล้วจึงจะหยุด อันที่สอง โน้ตตัวขาว โน้ตตัวขาวมีอัตราความยาวเท่ากับสองจังหวะ เป็นตัวกำหนดให้เราลากเสียงยาวเท่ากับการที่เรานับหนึ่งถึงสองจึงจะหยุด โน้ตตัวดำ โน้ตตัวดำมีอัตราความยาวหนึ่งจังหวะ เป็นตัวกำหนดให้ลากเสียงยาวเท่ากับการที่เรานับหนึ่งจึงจะหยุด และสุดท้ายโน้ตเขบ็ตหนึ่งชั้น มีอัตราความยาวเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองจังหวะ หรือมีความยาวเสียงเป็นครึ่งหนึ่งของโน้ตตัวดำ คำว่าเศษหนึ่งส่วนสองหมายความว่าหนึ่งจังหวะสามารถเล่นโน้ตเขบ็ตหนึ่งชั้นได้สองตัว โดยที่ตัวที่หนึ่งจะเล่นจังหวะตกหรือจังหวะที่เราปรบมือลง ตัวที่สองจะเล่นจังหวะยก หรือจังหวะที่เรายกมือขึ้น จาก จาก สไลด์นี้นะครับนักเรียนจะเห็นนะครับ ตัวโน้ตรูปแบบลักษณะต่างๆที่ครูต้อม พิมพ์ลงไปในโปรแกรม Sibelius นะครับหรือโปรแกรมที่ใช้สำหรับเขียนโน้ตเพลงนะครับ ห้องที่หนึ่งและห้องที่สองนักเรียนจะเห็นโน้ตตัวกลมนะครับสองตัว อย่างที่ครูต้อมอธิบายไปว่าโน้ตตัวกลมนะครับมี ความยาวเท่ากับสี่จังหวะนะครับก็คือนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้องที่สามนะครับนักเรียนจะเห็นโน้ตตัวขาวสองตัวนะครับ โน้ตตัวขาวมีความยาวอัตราจังหวะเท่ากับสองจังหวะก็คือนับหนึ่ง สอง หนึ่ง สองนะครับ ห้องที่สี่นะครับนักเรียนจะเห็นโน้ตตัวดำนะครับ โน้ตตัวดำมีค่าเท่ากับหนึ่งจังหวะ นะครับหรือเท่ากับการที่เรารับหนึ่ง นะครับ และห้องสุดท้ายนะครับโน้ตเขบ็ตหนึ่งชั้น โน้ตเขบ็ตหนึ่งชั้นมีค่าความยาวอัตราจังหวะเป็นครึ่งหนึ่งนะครับ ของตัวดำหรือเศษหนึ่งส่วนสอง คำว่าเศษหนึ่งส่วนสองที่ครูต้อมบอกไปว่านะครับหนึ่งจังหวะนะครับ สามารถเล่นโน้ตเขบ็ตหนึ่งชั้นได้สองตัว โดยที่ตัวที่หนึ่ง จะเล่นจังหวะตก นะครับคือจังหวะที่เราปรบมือลง นะครับตัวที่สอง จะเล่นจังหวะยกคือจังหวะที่เรายกมือขึ้นแบบนี้นะครับทีนี้เดี๋ยวครูต้อมจะให้นักเรียนฟังนะครับ อัตราความยาวของเสียงโน้ตตัวกลม ตัวขาวตัวดำแล้วก็เขบ็ตหนึ่งชั้นครับ สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง แบบนี้ สไลด์ถัดมานะครับนักเรียนเราจะมาดูในเรื่องของการเปรียบเทียบอัตราโน้ต โดยที่เราจะใช้โน้ตตัวกลมเป็นเกณฑ์ในการเปรียบเทียบอัตราโน้ตนะครับ นักเรียนทราบอยู่แล้วว่านะครับที่ครูต้อมบอกไปว่าโน้ตตัวกลมหนึ่งตัวนะครับ มีค่าเท่ากับสี่จังหวะ โน้ตตัวขาวหนึ่งตัวมีค่าเท่ากับสองจังหวะ ตัวดำหนึ่งตัวเท่ากับหนึ่งจังหวะ เขบ็ตหนึ่งชั้น มีค่าเท่ากับครึ่งหนึ่งของตัวดำหรือเศษหนึ่งส่วนสอง นะครับตัวกลมหนึ่งตัวสี่จังหวะ สามารถแบ่งเป็น โน้ต ตัวขาวนะครับ นะได้สองตัวนะครับนี่คือโน้ตตัวขาวนะครับ ตัวกลมหนึ่งตัวนะครับมีค่าเท่ากับสี่จังหวะนะครับ สามารถ แบ่งเป็นโน้ต ตัวขาวได้สองตัวเพราะว่า โน้ตตัวขาวหนึ่งตัวมีค่าเท่ากับ สองจังหวะนะครับ สองนะครับบวกสองนะครับ ก็เท่ากับสี่ใช่ไหมครับนะ ถัดมาตัวกลมหนึ่งตัวนะครับสามารถแบ่งเป็นโน้ตตัวดำได้สี่ตัว เพราะว่าตัวดำหนึ่งตัวนะครับมีค่าเท่ากับหนึ่งจังหวะ ตัวกลมนะครับหนึ่งตัวสามารถแบ่งเป็นโน้ตเขบ็ตหนึ่งชั้นได้แปดตัว นะครับเพราะว่า ตัวดำหนึ่งตัวนะครับหนึ่งจังหวะของตัวดำเนี่ยนะครับ สามารถแบ่งเป็นโน้ตเขบ็ตหนึ่งชั้นได้ สองตัวหรือเศษหนึ่งส่วนสอง อย่างที่ครูต้อมบอกไปว่าเศษหนึ่งส่วนสองนะครับหมายความว่า หนึ่งจังหวะ นะครับจะเล่นโน้ตเขบ็ตหนึ่งชั้นได้สองตัว ถ้าสี่จังหวะนะครับ เราก็จะสามารถเล่นโน้ตเขบ็ตหนึ่งชั้นได้แปดตัว นะครับ ถัดมานะครับตัวกลม หนึ่งตัว สามารถแบ่งเป็นโน้ตเขบ็ตสองชั้นนะครับ นะ ได้สิบหกตัว อันนี้ครูต้อมจะยังไม่ลงลึกรายละเอียดนะครับนะ ให้นักเรียนดูคร่าวๆไปก่อนนะครับ ตัวกลมหนึ่งตัวสามารถแบ่งเป็นโน้ตเขบ็ต สามชั้นได้สามสิบสองตัวนะครับ และแบ่งเป็นโน้ตเขบ็ตสี่ชั้น ได้หกสิบสี่ตัวนะครับซึ่งเยอะมาก ทบทวนอีกครั้งนะครับตัวกลมหนึ่งตัวมีค่าเท่ากับสี่จังหวะ สามารถแบ่งเป็นโน้ตตัวขาวที่หนึ่งตัวเท่ากับสองจังหวะเนี่ยได้สองตัวนะครับ แบ่งเป็นโน้ตตัวดำนะครับได้สี่ตัวเพราะว่าตัวดำหนึ่งตัวเท่ากับหนึ่งจังหวะ แล้วก็สามารถแบ่งเป็น โน้ตเขบ็ตหนึ่งชั้นนะครับ ที่มีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง อย่างที่ครูต้อมบอกหนึ่งจังหวะเล่นได้ เล่นโน้ตเขบ็ตหนึ่งชั้นได้สองตัวถ้าสี่จังหวะนะครับเราก็สามารถเล่นโน้ตเขบ็ตหนึ่งชั้นได้แปดตัวครับ เครื่องหมายและสัญลักษณ์ทางดนตรี ตะวันตกหรือดนตรีสากล อันที่สองที่เราจะมาทำความรู้จักกันก็คือ บรรทัดห้าเส้นครับ บรรทัดห้าเส้นคืออะไรนะครับบรรทัดห้าเส้นคือเส้นตรงแนวนอนที่นะครับขีดเป็นเส้นตรงขนานกัน ประกอบไปด้วยเส้นห้าเส้น แล้วก็มีช่องว่างระหว่างบรรทัดอยู่สี่ช่อง ซึ่งแต่ละช่องจะมีขนาดเท่าๆกันดังภาพ ประโยชน์ของบรรทัดห้าเส้นก็คือ ใช้บันทึกโน้ต สัญลักษณ์และเครื่องหมายต่างๆทางดนตรีตะวันตก โน้ตที่จะบันทึกลงไปในบรรทัดห้าเส้น เราสามารถเขียนโน้ตทับเส้น หรืออยู่ในช่องก็ได้ ในกรณีที่โน้ตมีเสียงที่ต่ำ หรือสูงเกินกว่าบรรทัดห้าเส้น เราจะใช้สิ่งที่เรียกว่าเส้นน้อยในการบันทึกโน้ต ที่ต่ำหรือสูงเกินกว่าบรรทัดห้าเส้นครับ ถัดมานะครับเราจะมาดูตัวอย่างการบันทึกโน้ต ในบรรทัดห้าเส้นนะครับอย่างที่ครูต้อมบอกไปแล้วนะครับว่าบรรทัดห้าเส้นเนี่ยใช้บันทึกโน้ตตามระดับเสียงสูงต่ำกรณีที่โน้ตต่ำหรือนะครับสูงเกินกว่าบรรทัดห้าเส้น เราจะใช้เส้นน้อยในการบันทึกนะครับ เครื่องหมายและสัญลักษณ์ทางดนตรีตะวันตกหรือดนตรีสากล อย่างที่สามที่เราจะมาทำความรู้จักกันนะครับก็คือสิ่งที่เรียกว่า กุญแจประจำหลักครับ บนบรรทัดห้าเส้นนะครับจะมีสัญลักษณ์นะครับ ซึ่งเรียกว่ากุญแจซอน มีหน้าที่นะครับกำหนดเสียงของตัวโน้ตที่บันทึกลงไปในบรรทัดห้าเส้นนะครับ ตามจริงแล้วกุญแจประจำหลักนะครับไม่ใช่มีเพียงแค่กุญแจซอนนะครับ ยังมีกุญแจฟาและกุญแจโดนะครับ แต่ณตอนนี้นะครับครูต้อมนะครับจะพูดถึงนะครับแค่กุญแจซอนนะครับนะเหตุผลนะครับที่เรียกว่ากุญแจซอนเพราะว่านะครับ หัวของกุญแจเนี่ยนะครับ จะเขียนเริ่มต้นที่นะครับเส้นที่สองของบรรทัดห้าเส้นนะครับ ซึ่งโน้ต ตัวใดก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวกลมตัวขาว ตัวดำเขบ็ตหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นหรือสี่ชั้นที่หัวโน้ต เขียน ทับบรรทัดห้าเส้นนะครับเส้นที่สอง เสียงนะครับของโน้ตตัวนั้นจะเป็นเสียงซอนนะครับ วิธีการเขียนกุญแจซอนนะครับ เราจะเริ่มเขียนหัวกุญแจ ตรงบรรทัดห้าเส้น เส้นที่สองนะครับให้หัวกุญแจซอนเนี่ย ทาบเส้นที่สองนะครับแบบนี้ เอาปลายปากกานะครับจดที่บรรทัดห้าเส้นเส้นที่สองครับนะแล้วม้วนขึ้นไปแบบนี้ครับ นะ แบบนี้ครับ แล้วก็ลากลงมาแบบนี้ครับ นะ ลากหางของกุญแจซอนมาทับกันที่นะครับ เส้นที่สี่นะครับแบบนี้ นะครับ ทีนี้วิธีการอ่าน โน้ตที่ บันทึกลงไปในกุญแจซอนนะครับ อย่างที่ครูต้อมบอกว่านะครับ หัวกุญแจซอนจะทับเส้นที่สองของบรรทัดห้าเส้น โน้ตตัวใดก็ตามนะครับที่หัวโน้ต ทับเส้นที่สองนะครับ ในบรรทัดห้าเส้นโน้ตตัวนั้นคือโน้ตเสียงซอน นะครับ แล้วก็ไล่ขึ้นไล่ลงตามลำดับนะครับดังภาพครับ เครื่องหมายและสัญลักษณ์ทางดนตรีตะวันตกอย่างที่สี่นะครับก็คือ เครื่องหมายหยุด เครื่องหมายหยุดคือสัญลักษณ์ที่ใช้ในการทำให้เสียงดนตรีหรือเสียงร้องเงียบหรือขาดหายไปชั่วคราว แต่อัตราจังหวะยังคงดำเนินไปตลอด ตัวหยุดจะนับจังหวะเช่นเดียวกับตัวโน้ต และเขียนลงบรรทัดห้าเส้นเหมือนกับตัวโน้ต ลักษณะของตัวหยุดมีดังนี้ หนึ่ง เครื่องหมายหยุดตัวกลม เครื่องหมายหยุดตัวกลมจะมีลักษณะเป็นแท่งสี่เหลี่ยม เขียนอยู่ใต้บรรทัดห้าเส้น เส้นที่สี่ เครื่องหมายหยุดตัวกลม มีอัตราจังหวะเทียบเท่ากับโน้ตตัวกลม หมายความว่าจะทำให้เสียงเงียบ ไปสี่จังหวะ สอง เครื่องหมายหยุดตัวขาว เขียนอยู่บนเส้นที่สามของบรรทัดห้าเส้น มีอัตราจังหวะเทียบเท่ากับโน้ตตัวขาว หมายความว่า จะทำให้เสียงเงียบไปสองจังหวะ สาม เครื่องหมายหยุดโน้ตตัวดำ เริ่มเขียนจากเส้นที่สอง มีอัตราจังหวะเทียบเท่ากับโน้ตตัวดำ หมายความว่า ส่งผลให้เสียงเงียบไปหนึ่งจังหวะ และสุดท้าย เครื่องหมายหยุดโน้ตเขบ็ตหนึ่งชั้น เขียนใต้เส้นที่สี่ มีอัตราจังหวะเทียบเท่ากับ โน้ตเขบ็ตหนึ่งชั้น หมายความว่า ทำให้เสียงเงียบไปเศษหนึ่งส่วนสอง ของอัตราจังหวะ ห้า เส้นกั้นห้อง เส้นกั้นห้องคือเส้นแบ่งห้องเพลง เป็นเส้นที่มีขีดขวางตั้งฉากกับบรรทัดห้าเส้น ใช้แบ่งกลุ่มจังหวะเพลง โดยในแต่ละห้องจะมีอัตราจังหวะเท่ากัน และจะมีเส้นกั้นห้องที่เป็นเส้นหนา หรือใช้เส้นกั้นห้องสองเส้น หมายความว่าเป็นห้องจบของบทเพลง สรุปนะครับนักเรียนวันนี้เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องของตัวโน้ต การเปรียบเทียบนะครับอัตราของตัวโน้ต โน้ตประกอบไปด้วยโน้ตตัวกลม ตัวขาวตัวดำเขบ็ตหนึ่งชั้นนะครับเราเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของบรรทัดห้าเส้นนะครับประโยชน์ของบรรทัดห้าเส้นใช้บันทึกโน้ต สัญลักษณ์แล้วก็เครื่องหมายต่างๆทางดนตรีตะวันตกนะครับ เรารู้จักเส้นน้อยนะครับเส้นน้อยใช้กรณีที่ โน้ตนะครับที่บันทึก ต่ำหรือสูงเกินกว่าบรรทัดห้าเส้นเราจึงจะใช้เส้นน้อยนะครับนะเรารู้จักกุญแจซอนนะครับ หัวกุญแจเขียนทับบรรทัดห้าเส้นเส้นที่สองนะครับโน้ตตัวใดก็ตามไม่ว่าจะเป็นโน้ตตัวกลมตัวขาวตัวดำหรือเขบ็ตหนึ่งชั้นที่หัวโน้ตทับเส้นที่สองนะครับตำแหน่งนั้นคือโน้ตเสียงซอนนะครับ เราทำความรู้จัก เกี่ยวกับเครื่องหมายหยุดลักษณะต่างๆนะครับเครื่องหมายหยุดนะครับส่งผลให้เสียงเงียบนะครับชั่วครู่นะครับชั่วคราวนะครับ ไม่ได้หยุดไปเลยนะครับนะแค่ชั่วครู่ชั่วคราวเท่านั้นนะครับและเราก็ยังทำความรู้จักเกี่ยวกับเส้นกั้นห้องนะครับนะ นักเรียนครับนะวันนี้นะครับ ครูต้อมนะมีนะครับแบบฝึกหัด ให้นักเรียนทำนะครับนะให้นักเรียนนะครับ ฝึกเขียนกุญแจซอนนะครับ โดยที่นะครับ ให้นักเรียนฝึกเขียนลงไปในนะครับหนังสือไวโอลินหน้าที่สิบห้านะครับแล้วก็ถ่ายรูปนะครับ ส่งครูต้อมที่กลุ่มไลน์เช่นเคยนะครับ สำหรับการเรียนการสอนออนไลน์นะครับในรายวิชาดนตรีในวันนี้ก็ได้เสร็จสิ้นลงไปแล้วนะครับ แล้วกลับมาพบกับครูต้อมใหม่สัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ